บทที่2นะครับชื่อเรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิตินะครับบทที่2ตรีโกณมิติเรื่องแรกที่ต้องเรียนคือเรื่องปีทาโกรัส ปีทาโกรัสเนี่ยจะศึกษาสามเหลี่ยม ปีทาโกรัสจะมีมุมฉากอยู่หนึ่งมุมนะครับ ในนี้ส่วนใหญ่เขาจะกำหนดมาดังนี้ ตรงไหนก็ได้เป็น A B C นะแต่บางทีโจทย์เขากำหนดขึ้นมาก็แล้วแต่โจทย์อันนี้ครูจะกำหนดเองนะครับ ให้มุมฉากเป็นมุม A B ตรงนี้ก็คือ C นะครับ A B C A B C แล้วแต่มันแล้วแต่จะหมุนไป นะครับ ตรงข้ามมุมอันนี้ A ใหญ่คือมุม ตรงข้ามมุม A คือความยาวด้านนี้ จะใช้ A เล็ก อันนี้คือ C ใหญ่ตรงข้าม C ใหญ่ซึ่งเป็นด้านนี้จะใช้ C เล็ก ตรงนี้มุม B นะครับตรงข้ามมุม B ตรงข้าม จะเป็นความยาวด้านนี้ ก็จะเป็น B เล็ก ความสัมพันธ์นะครับของ ปีทาโกรัสจะมีดังนี้ สามเหลี่ยมมุมฉากจะมีด้านทั้งหมด3ด้าน ด้านที่ยาวที่สุดคือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉาก คือด้านนี้นะครับอันนี้จะเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่ด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยจะเป็นยาวที่สุด นะครับ ด้านยาวที่สุดเวลาคุณท่องจำนะคุณจะท่องจำดังนี้ด้านยาวที่สุด จะเท่ากับด้านสั้น2อันบวกกัน นะครับถ้าจะหาด้านสั้น จะหาด้าน C เนี่ยก็เอายาวลบสั้น จะหาด้านนี้ ก็เอายาวลบสั้น แต่จะหาด้านยาวที่สุดต้องเอา2ด้านมาบวกกัน ครูจำดังนี้นะหลักการปีทาโกรัสจะมีทั้งหมดอยู่3ข้อเอายาวที่สุดก่อนเนาะคือ A ยาวที่สุดจะมีค่าเท่ากับอะไร ด้านสั้น2อันบวกกันก็คือ B บวก C ถ้าเราต้องการหาด้าน B B อันยาวที่สุดคือ A เอายาวลบสั้นจะเท่ากับสั้นอีกด้านหนึ่งนะครับ B ก็จะมีค่าเท่ากับยาวลบสั้นนะครับก็คือ A ลบ C ถ้าเกิดเราต้องหา A หา B และเราต้องการหา C C คือด้าน ยาวที่สุดคือ A เนาะดังนั้น C คือด้านสั้น C ก็จะมีค่าเท่ากับ B ลบ A เอ๊ะ A ลบ B นะครับยาวลบสั้น A ลบ B แล้วทุกตัวก็เอามายกกำลังสอง อันนี้คือความสัมพันธ์ ของปีทาโกรัสนะครับ เราต้องจำหลักการให้ได้เนาะ